สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรายการ TDO นะฮะอยู่ช่อง AMVP นะฮะวันนี้เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นะฮะคนที่มาจาก
อย่ามานี่นะ
เดินทางมาจากกรุงเทพนะฮะสู่พัทยานะ ว่ามีความรู้สึกยังไงที่มาเล่นน้ำทะเลที่นี่นะและหาดจอมเทียนนะฮะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คนทีละคนเลยนะฮะ สัมภาษณ์ใครก่อนดีเนาะ สวัสดีปักกีซองนะฮะ
ครับผมครับ
คุณปักกีซองนะมีความรู้สึกเช่นไรนะฮะ
ครับ
วันนี้ที่โดนเพื่อนอุ้มตกน้ำนะฮะมีความรู้สึกยังไงฮะ
ครับผม ก็ตอนแรกผมก็บอกแล้วผมไม่มีชุดนะ ไม่มีกางเกงใน
ครับผม
แม่งก็ลากผมลงเลยครับ ผมบอกแป๊บนึงแป๊บนึงผมด้วยใจครับ
ครับผม
ผมก็ลงเลยพอผมอาบน้ำเสร็จผมถามแล้วกางเกงในกูอ่ะแม่งเงียบกันหมดเลย
นะฮะ
ผมขอพูด3คำแล้วกันครับ
ครับได้ฮะ
มันชื้นมาก ครับผมครับ
ณตอนนี้คุณก็ใส่กางเกงในตัวนั้นอยู่นะฮะ
ครับผมครับ
โอ้คุณเยี่ยมมากเลยนะ
แฉะแฉะ
นะฮะเดี๋ยวสัมภาษณ์คนต่อไปนะฮะ คุณพี่เคนนะฮะเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่เคนเลยนะ พี่เคนนะฮะ อยากถามว่าพี่เคนเนี่ยตอนนี้มีความรู้สึกเช่นไรนะฮะที่ แบบ กูโดนทรายโปะอย่างเงี้ยฮะหนักไหมฮะ
แม่งออกยากมาก ขามันออกไม่ได้ แล้วแม่งลุมเละเลย มึงจะฝังศพกูหรือไงวะ เล่นซะไม่เกรงใจกูเลย
ไม่สุภาพเลย
คุณเดือมากเลย มึงใส่นิดเดียวก็ได้แล้วมึงใส่สักกองภูเขาเลย
ใส่นิดเดียวเขาจะเรียกว่าฝังเหรอฮะ เดี๋ยวคุณตะนะฮะ ตะเทอร์โบนะฮะ มีความรู้สึกเช่นไรนะฮะวันนี้ที่แบบมาเล่นน้ำทะเลนะฮะ
หนุกดีครับแค่นั้นแหละ
อะไรนะฮะ
หนุกดีครับ
แค่นี้ฮะ
เสียตังค์เยอะครับเสียตังค์เยอะเสียตังค์เยอะ
เสียตังค์เยอะนะ เดี๋ยวท่านหัวหน้านะฮะต่อไปเป็นท่านหัวหน้านะฮะ บูมี่นะฮะ
บูมี่
มีความรู้สึกเช่นไรนะฮะที่แบบ วันนี้ คือแบบ ผมนั่งดีดกีตาร์อยู่คุณทำไมอยากร่วมแจมฮะ
ก็ผมอยากร้องเพลง
ครับผมมันเฮิร์ต
นะฮะ
เพื่อให้เพื่อนมีความสุข
โอ้ยนะฮะ แหมสุดตีนเลยนะฮะ เดี๋ยวคนต่อไปนะฮะคนข้างๆไม่ได้ฮะต้องทุกคนนะฮะ
โอ้โหไม่เอานะไม่เอานะเว้ย
กฎบังคับนะฮะ
ทำไมถึง
มาด้วยกันนะ
แข็งครับกดแข็ง ทำไมถึงร้องไห้ครับ
โอ้ย
วันนี้มีความรู้สึกเช่นไรที่นั่งอยู่เฉยๆแล้วฟังเพลงปลายทางไม่ได้เนี่ย
โอ้ยทำไมต้องจี้จุดด้วย
ไม่ได้จี้จุดฮะแต่ว่ามีความรู้สึกยังไงที่แบบ มาเที่ยววันนี้
สนุกมากค่ะ
คือสนุกยังไงฮะ
ก็สนุกไงไม่ได้หรอ ก็สนุกที่ได้มากับเพื่อนๆอะไรนะ TheDrinkOnly ป่ะ
ทำไมทำใจนานเหรอเหยียบทรายอ่ะทำใจนานเหรอ
เอ้าก็มันก็แหมเรามีประวัติบ้างแล้วก็รู้
เจอ
ถ้าผมจะเจาะประวัติคุณนี่ได้ไหมฮะ
เอาไว้หลังไมค์แล้วกันนะ
หลังไมค์เนาะ
เออ
โอเค
กลับไม่ดิกลับไม่ กลับไม่ดิ
เดี๋ยวคนต่อไปนะฮะคุณหลินปิงฮะมีความรู้สึกไงฮะคุณ
ตูดยังไม่เปียกเลยครับ
ตูดยังไม่เปียกนะฮะ
ครับ
เปื้อนทรายไหมครับวันนี้
เปื้อนทรายมาก
เปื้อนเนาะ
ครับผม ผมนั่งดีๆข้อทรายมาผมทีผมเยอะเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่รู้ใครครับ
ตัวไหนฮะ
ไม่รู้ตัวไหนฮะ
อ๋อ
แล้ว
แตะไปไหน
การอย่างนี้แบบ
แตะไปไหน
ผมมาด้วยใจครับผมมาด้วยใจครับ
ครับแล้วขึ้นรถมาแล้วมึงไม่เอารองเท้าแตะมาเลยนะฮะ
อ๋อพอดี ลืมครับ
ลืมเนาะ
จะร้องแล้วเนี่ยครับ
จะร้องแล้วนะไม่เป็นไรนะ
แม่ด่าอีกครับเดี๋ยวรองเท้าหาย
อ๋อรองเท้าหายข้างเดียวแม่มึงด่าเลยนะ
ใช่ครับ
ขนาดนั้นเลยเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวกูทัวร์ก่อน
ความสองรอบแล้วสามรอบแล้วเนี่ย
โอ้ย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  อ่ะ ใครดี คุณกล้านะคุณกล้า กล้าหาญมากชาญชัยเลยไปหันหน้ามาทางนี้เลย มีความรู้สึกเช่นไรฮะแม่งไปกลางเกาะทะเลเลยครับวันนี้ มันลึกไหมฮะ
เหนื่อย
เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยมาก
แค่นั้นแหละ
แค่นี้นะฮะ
แค่นั้นแหละ
เฮ้ยวันนี้
ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมไม่จม
ทำไมถึงไม่จมฮะ
ก็คงไม่ต้องแปลกใจแล้วแหละ
เหตุผลดีมากเลยฮะ เดี๋ยวสุดหล่อของเรานะฮะวันนี้ใส่แว่นด้วยนะฮะ
พกเมียมาด้วยเหรอนี่
ได้เหรอ
โอ้ยนี่
เมียมาด้วยเหรอนี่
ว่ามาแค่นี้พกเมียมาด้วย
มีความรู้สึกยังไงที่มาเหมือนมาเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็มาเดทกับแฟนด้วย
ก็ รู้สึกดีครับ
ครับ
ถ้ามีโอกาสหน้าก็จะไม่มาครับ มาครับมา
คุณตีนนะ
เดี๋ยวมาอีกแล้วพิธีกรตกนะครับ ชาวแก๊งครับเดอะดิ้งเอ้ยอย่างเงี้ย TheDrinkOnly
อ๋อฮะ คงไม่รบกวนนะคงไม่ว่าอะไรนะถ้าจะสัมภาษณ์แฟนคุณด้วยนะ
20แล้วแต่เขา
มีความรู้สึกไม่ได้เหรอ แล้วแต่เขา
พี่วุฒิครับเฮ้ย คุณพี่วุฒิครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์คุณวุฒิเลยฮะ วันนี้
แฟนโทรตามกี่รอบครับ
ไม่อยากถามคำนี้เลย
มาเพื่อเพื่อน
เอามาเพื่อเพื่อนนะฮะ
มาด้วยใจเหรอ
เมื่อวาน
มาด้วยใจเลยมึงโดนบังคับ
ถ้ากูไม่มานี่เพื่อนด่ากูตาย
อ๋อพูดง่ายๆคือกลัวเพื่อนด่าฮะ
ครับผม
แล้วเมื่อวานทำไมไม่ไปเตะบอลครับ
อ๋อเก็บตังค์มากับมึงเนี่ยแหละ
อ๋อครับ มึงไม่สุภาพอีกแล้วนะฮะ
มึงเก็บมาเท่าไหร่วะ มึงเก็บมาเท่าไหร่วะ
250
250
ค่ารถก็หมดตูดแล้ว
อ่ะ แหมนิ่งเลยนะฮะทำเนียนเลยนะ
มาคนขับได้ไหม
อ่า พลอยเชอร์ครับพลอยเชอร์
พลอยเชอร์เชอรี่
พลอยเชอร์ฮะ
อะไร
มานเชอร์มานเชอร์พลอยฮะ ขอสัมภาษณ์หน่อยฮะ สัมภาษณ์ว่าวันนี้มีความรู้สึกยังไงฮะเพื่อนจะจับลงน้ำมันดิ้นใหญ่เลยนะ
เป็นไงกลัวน้ำ
เป็นโรคกลัวน้ำ
เป็นโรคกลัวน้ำไหมฮะ
เปล่าแต่แบบถ้าลงไปจะไม่มีเสื้อผ้าใส่กลับ
แล้วไม่หันหน้ามาไอ้นี่สัมภาษณ์ นักศึกษาโดนข่มขืนไปเนี่ย ไม่หันหน้ามา
เนี่ย
ครับสัมภาษณ์เฮียแชมป์ครับ
เดี๋ยวกัน
เดี๋ยว จะสัมภาษณ์พี่เขาดี
เฮ้ยอย่า
ขับรถอยู่
เฮ้ยสัมภาษณ์แชมป์เนี่ย
กวางอะ กวางอะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออ
นี่ไงเลย
ดอ
ต่อไปต้องเป็นกวางนะฮะ
ไม่เอาไม่
ทำไมอะฮะ ไอตากล้องมึงเคลียร์กับเมียมึงดิ ไอ้ครับ
รองหัวหน้าครับ
ฮะ
มึงอะไรฮะ
ครับรองหัวหน้าฮะ
เฮ้ยมันมากเลยครับ
ครับยังไม่ได้ถามเลย
อ๋อครับผม
ครับ
โอ้นี่ไม่ หนักอ่ะ
ไอ้หนักครับ
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันทับกูอ่ะไหนอ่ะ
คนไหนอ่ะ
ไอ้นั่งหน้าเนี่ย
เออ
เออ
อ๋อ แล้ว
ให้สามคำเลยไม่ต้องถามมาก อย่ามึงโดน ลงไป
แล้ว
กูเหรอเลยก้า
มึงก็แหละมึงก็ผัวน่ะ
แล้วตอนลงไปเล่นน้ำมีความรู้สึกร้อนหรือเย็นเนี่ย
โอ้โห คนเหนือครับคนเหนือเลย
รู้สึกว่าวันนี้พัทยาจะมีพระอาทิตย์สองดวงครับ
ครับผมใครว่าอยู่มันร้อนๆเวลาขึ้นมาครับ
มีคนด้วย
นะฮะ
แต่ว่าลงน้ำมันเย็นเย็นครับโอ้โห
มีอะไรจะกล่าวถึงเพื่อนๆไหมฮะ
ก็ขอบคุณเพื่อนๆ TheDrinkOnly มากๆครับทุกคนครับวันนี้มาสถาปนาแกงครับ
ครับ
แล้วเสียใจ
รองเท้ามึงหายใช่ไหมเดี๋ยวผมซื้อให้ครับผมเดี๋ยวกลับบ้าน
ไม่ด่าชัวร์เลย
ข้างเดียวเอง ซื้อสองข้างเท่าไหร่ครับผม
อ๋อสองข้างครับ
สองข้าง20ข้างละ10 บาทป่ะครับ
ตอนนั้นนะครับ
อันนี้มันคนละไซส์
คุณซื้อรองเท้าแตะแบบผมนะฮะผมซื้ออยู่คลองถมเนี่ยโคตรแพงเลย30 บาทเองนะ
ครับ
คู่เนี้ย
แพงมากครับ
ครับเนี่ยใส่แม่งนี่ยังไม่เคยพังเลยฮะ
อ๋องั้นเสียสละผมนะครับ
แล้วถาม
ครับ
ดีเจครับของ TDO ครับผมว่าวันนี้มาหนีเมียมาเที่ยวครับสามคำสามคำสามคำ
ก็
ลึกๆในใจลึกๆในใจลึกๆในใจมันไปเชียงใหม่มันไปเชียงใหม่
อ๋อ ก็ดีฮะอยู่ไกลกันดีนะ
ใช่นะครับสามคำต้องมีเยอะกว่านี้ดิครับ
มึงจะถามมากกว่านั้นด้วย
น้องเมย์น้องเมย์
นั่นไง
น้องเมย์
น้องเมย์น้องเมย์
มาพัทยาพอน้องเมย์หรือเปล่าครับ
เปล่าครับ คือผมมากับเพื่อนๆนะฮะผมไม่ต้องการอะไรนะฮะ
ครับผมไอ้ใครโทรตามอะครับ
เปล่าครับบีบีเข้าครับ
อ๋อน้องเมย์ครับ
ฮะ
ขอถามว่าวันนี้มาพัทยาแล้วไม่เจอน้องเมย์รู้สึกไงครับ
ก็คือรู้สึก
ไอ้เสียใจ
ก็รู้สึกดีอะฮะนะ
มาพัทยาไม่เจอเมย์กลับบ้านไปเดี๋ยวเจอเมีย
นั่นเลยฮะ เสือกเติมสระอียอยักษ์ให้กูด้วยนะ
มีรายการถึงเพื่อนๆTheDrinkOnly มั้งครับ
ครับก็วันนี้ก็สนุกมากนะฮะสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะฮะ
โอ้ยเจ็บแขน
กลับไปกินอะไรครับ
มาดี กินอะไรดีฮะ
กินขี้ค่ะ
กินแกบพอ
กินแกบแล้วแสบตูดนะฮะ
จะบ้า
โอเคฮะ
เฮ้ยชวนเพื่อนๆหน่อยโอกาสหน้า ถ้าได้ดูคลิปนี้โอกาสหน้ายังไง
เน้นๆเลยนะครับพกตังค์เยอะๆหน่อยนะครับ เข้าเนื้อกูหมดเลย
โอเคฮะ อ่ะ
พวกในรถเนี้ย
สำหรับผมนะฮะก็ขอกล่าวจบนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ชมรายการนี้อยู่นะฮะ TDO นะฮะ TheDrinkOnly นะฮะ ช่อง AMVIP นะฮะ
ทาง YouTube
ทาง YouTube นะฮะมีช่องเดียวนะฮะ และเสือกมีรายการเดียวด้วยนะฮะ มีคลิปเดียวด้วยนะฮะ
ฝาก MV
ครับ เดี๋ยวฝากถึง MV ด้วยนะฮะ ก็เธอไม่อาจเอารักไปจากหัวใจนะฮะ สำหรับMV เพลงนี้นะฮะมีพระเอกสุดหล่อนะฮะคนหนึ่งนะฮะ
พี่เอ
พี่เอนะฮะพี่เอนางเอกนะฮะชื่อพี่สมนะฮะเข้ากล้องแป๊บเดียวเองฮะพี่สมนะฮะแล้วก็เดินจากไปนะกูไม่เข้าอีกเลยนะฮะเพราะวันนั้นเขาติดถ่ายแบบนะฮะ
เขาเหมือนเล่นจริงครับ
นะฮะครับเขาเหมือนเล่นจริงเลยนะฮะ สองคนนี้นะฮะโอเคครับ วันนี้ผมก็ขอจบ การสัมภาษณ์
เฮ้ยเคารพธงชาติดิ
ทุกคนนะฮะวันนี้นะฮะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะฮะขอบคุณทุกคนครับครับสวัสดีครับ